สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กันสามคนเหมือนเดิมนะครับวันอังคารนะ
หน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ก็มีประเด็นข่าวร้อนแรงมาตลอดอีกแล้วนะฮะประจำสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีเรื่องราวทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็หลายๆเรื่อง
อืม ครับ
หลายๆเรื่อง
ครับ
นะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงนี่ก็น่าสนใจเหมือน
อืม
ใช่
กันนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เออก็มีโอ้หลายๆข่าวที่เข้ามานะ
อืมอืม
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ก่อนดีกว่าครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า
ของผมเข้าเป้าไปสองข่าวด้วยกันนะฮะ
อืม
ค่ะ
นั่นก็คือกรณีกระแสการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
อีกกรณีหนึ่งคือจังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมเปลี่ยนถังแก๊สจากเดิมที่ใช้แบบเหล็กเป็นถังคอมโพสิตพลัสที่ทำมาจากโพลิเมอร์อะฮะ
อื มค่ะ
อืมครับ
ขอนี้นิวเข้าเป้าไปหนึ่งข่าวด้วยกันค่ะ เป็นกรณีลูกเรือประมง สามสิบแปด รายค่ะ ร้องคุ้มครองเพราะกลัวนายจ้างเนี่ยจะข่มขู่ทำร้าย
อ
อื
ก็ขึ้นหน้าหืนึ่งกัน
ม
ม
ไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
อ่ามากันถึงวันนี้ดีกว่าข่าววันนี้นี่ใครเข้าเป้ากันบ้างเอ้ยไม่ใช่ใครจะเป็นข่าว
อืม ใครเข้าเป้าใครจะเป็นคนแรกที่จะเล่าข่าวใช่ไหมคะ
อ่า
นี่นิวเลยค่ะ
ใช่
อืม
เริ่มมาที่ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าจับได้แล้วสำหรับมือมืดโทรศัพท์ป่วนเบอร์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้าที่จังหวัดตาก
โอ้โห
อ๋อ
ที่เป็นเหตุการณ์ไปเมื่อหลายวันก่อน
โอ้เป็นข่าวดังมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ทำให้โทรแจ้งเหตุฉุกเฉินจริงเนี่ย โทรไม่ติดจนนำผู้ป่วยไปรักษาไม่ทันแล้วก็เสียชีวิตหลังใช้เวลากว่า
อืม
สิบ วันเลยนะกว่าจะติดต่อได้
อืม
เออ
ในที่สุดค่ะตำรวจพบคนที่โทรป่วนแล้วเป็นหญิงสาวพิการทางสติปัญญาวัย
อ่า
ยี่สิบหก ปีค่ะ
อืม
พ่อแม่เสียชีวิตแต่เด็กค่ะ แม่ทำงานต่างจังหวัด ด้านคุณยายวัย หกสิบห้า ปีที่อยู่ด้วยกันยกมือไหว้ขอโทษค่ะ
อ่า
พร้อมเปิดเผยว่าญาติให้มือถือรุ่นเก่ามาใช้และที่ยังโทรป่วนอยู่เนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังก่อเหตุวุ่นวายอยู่
อืม อ๋อ
คิดว่าตนเนี่ยอยู่บ้านนอกคงไม่มีใครตามตัวเจอหรอก
เดี๋ยวนะประโยค
อืม
อืม
ท้ายๆมันแปลกๆป่ะ
อืม
เออ
เออไม่รู้ตัวแต่คิดคิดว่าตัวเองอยู่บ้านนอก
ไม่รู้ตัว เออแล้วก็ไม่มีใครตามเจอ
ไม่มีใครตามเจอเอออันนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็น่าก็น่าเห็นใจก็ทีหลังเราก็ต้องมีการควบคุมกันนิดหน่อยนะฮะ
อันนี้ก็นะคะตั้งข้อสงสัยกันไป ค่ะ
ใช่
อืม
อ่าครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมมาเรื่องต่อไปยังไม่จบนะครับสำหรับกระแสข่าวการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญของ
อืม
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มีเสียงจากทางด้านของโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชก็ระบุว่าเป็นคนกลุ่มเดิมที่แสดงตนว่าจะไม่รับร่างตั้งแต่ต้น
อืม
แต่เชื่อว่าสมาชิกจะใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ
อ่าค่ะ
พร้อมกับเชิญกรรมาธิการสปชฟังรายละเอียดการปรับแก้รัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า
อื
สิงหาคมนี้ก็คือ
อื
มค่ะ
กลางเดือนนะฮะ
ค่ะ
มครับ
ส่วนข้อเสนอปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนั้นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวโดยมีการทำประชามติก่อนอันนี้ท่านว่าอย่างนี้ครับ
อ่าก็ต้องดูกันไปเรื่องนี้ก็ใกล้งวดมาอีกแล้วนะครับ
อืม
เออครับ
สำหรับรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะได้ใช้
อืม
อืม
กันเอ้ยที่จะได้มีการนำมาให้สปชเขาลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
อืม
ใช
นะครับ
ค่ะ
ขอ่งผมนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี่เลยครับ กรณีเกี่ยวกับภาษีบาป
อื
อ่ะ
อ่าที่เขา
อ่า
ม
ว่าจะแบบว่าไม่ให้แล้วไม่สนับสนุนองค์กรนั้นองค์กรนี้แล้วนะครับ
อ่าอ่า อืมอืม
อ่า
เขาเป็นเป็นมีมีคนเสนอขึ้นมา
อืมอืม ค่ะ
อ่า
ว่าจะ โละครับ
โอ้โห
ทีนี้นะครับทางสภานิติบัญญัติสภาปฏิรูปแห่งชาติครับก็มี
ไม่เอาแล้วเออ อืม
สมาชิกบางคนนะคัดค้านแนวคิดดังกล่าวนะครับซึ่งเป็น
อืมอืม ค่ะ
อืม
แนวคิดของรองนายกรัฐมนตรีครับก็คือหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลครับ
ค่ะ
หม่อมอุ๋ยนะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาจะให้สสสแล้วก็ไทยพีบีเอสเนี่ยกลับไปของงบประมาณจากรัฐสภา
อ่า
อื
แทน
เออเออเออ
ม
โดยสมาชิกสปชนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็ขอให้มีการทบทวนครับเพราะว่าเนี่ย องค์กรต่างๆพวกนี้ทำประโยชน์เพื่อสาธารณะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นว่าถ้าเผื่อสมมติว่าโยกงบเนี่ยไปใช้งบจากงบรัฐบาลแทนนะฮะจะผ่านจากสภาเนี่ย
ครับ
อืม
เออ
อาจทำให้ถูกนักการเมืองปรับลดหรือตัดตัด
เออ
ลดงบประมาณอีก
อ่าอ่าอ่า
อืม
อีกทั้งโดยปกตินะครับการตรวจสอบในการใช้เงินเนี่ยก็มีการทำอยู่แล้วจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับ
สตงนะ
อืม
อ่าครับก็
อืมอืม
ครับ
เป็นการวิเคราะห์กันไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมมาเรื่องของผมนะฮะกรณีที่เอ่อทางด้านคดีหมิ่นประมาทของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะฮะ
อ่า
อืม
วันนี้เป็นคิวของคุณเทพชัยเสนพงศ์
อืม
เป็น
คุณเทพไทยทำไมครับ
ก็คือวันนี้นะครับทางด้านของศาลอาญามีคำพิพากษาให้ยกฟ้องนะฮะ
อืม
ค่ะ
คุณเทพไทยโดยกล่าวเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรียุครัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรลาออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะบริหารประเทศแบบ ซี อี โอ เปรียบเทียบอดีตนายกทักษิณเหมือนผีปอบที่ออกจากร่างแล้วกลับเข้าร่างไม่ได้นะฮะ
โอ้โห อ่าอ่าอ่าค่ะ
อืม
โดยศาลเห็นว่าเป็นการนำข้อมูลข่าวสารมาเผยแพร่อันเป็นวิสัยที่กระทำได้จึงไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ
เหรอครับ
ครับ
อืม
อืมก็ว่ากันไปนะครับ
อืม ครับ
ค่ะปิดท้ายกันที่เหตุปริศนากันบ้างค่ะคุณออฟคะ
อืม
เมื่อตำรวจค่ะพบศพหนุ่มวัยสิบห้าบนหลังคาชั้นสองของโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท
หืม
อ
สี่
ครับ
พบืตายมานานกว่าสองวันแล้ว
ม โอ้โห
อืม
สอบถามเพื่อนค่ะให้การว่านัดสังสรรค์กันก่อนผู้ตายเนี่ยชักชวนหญิงขายบริการชาวต่างชาติสองคนมาเปิดห้องพักชั้นสี่จนรุ่งเช้าเนี่ยตนมารอหน้าล็อบบี้ก็ไม่เจอ
อืม
อืม
เออ
ขณะที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าหลังจากหญิงสาวดังกล่าวออกจากห้องผู้ตายก็เดินเข้าไปในห้องแม่บ้านแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
พออีกทีก็เป็นศพ
ใช่ค่ะ
อืม
เฮ้ย
เออก็เป็นเหตุการณ์ปริศนาที่ต้องต้องตามหาความจริงกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วคืออะไรกันแน่
แปลกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ